พี่ทำงานอยู่ข้างในนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
ทราบข่าวหรือไม่ฮะว่าที่นี่มันมีการพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 อะไรประมาณนี้ฮะ
ก็ พอทราบอยู่ครับพี่
ครับ กลัวไหมครับพี่
อันนี้ก็กลัวครับเพราะว่ามีลูกน้อยสองคนแล้วก็หลานคนหนึ่งครับพี่
อืม
ยังเด็กๆเล็กๆอยู่เลยครับ
นี่มารอรับแฟน
ใช่ครับ
โรงงานเนี่ยยังไม่ปิดหรือว่าไงครับพี่
อะไรนะครับ
โรงงานยังไม่ปิดหรือว่ายังไงครับเนี่ย
ยังครับ
ยังไม่ปิด แฟนพี่เข้ากะตั้งแต่เมื่อคืนนี้
แฟนผมลาคลอดครับ ไอ
อ๋อ
หัวหน้าเขาโทรมาให้ คนที่มีรายชื่อต้องมาตรวจนะครับ
อ๋อหมายความว่าแฟนพี่น่ะมาตรวจที่นี่
ใช่ครับ
อืม ครับ
แต่แฟนผมเขาลาคลอดอยู่ครับ
อ๋อลาคลอดอยู่แต่ว่ามันก็ต้องมาตรวจหาเชื้อ
ครับ ใช่ครับ
อืม ครับ
ค่ะ
สอบถามพี่ผู้หญิงนะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ข่าวไหมฮะว่า
ค่ะ
โรงงานข้างๆนั้นมันมีการพบผู้ติดเชื้อโควิด
ได้ข่าวค่ะแต่ก็ตรงนี้มันก็ใกล้อะนะคะแต่นี่ก็มีความหวาดผวาหวาดกลัวก็เหมือนกันอยู่ค่ะ
อืม
ที่นี่ก็จะมาเปิดร้านทำผมที่บ้านแล้วก็ไม่กล้าติดป้ายไม่กล้าติดป้ายแล้วก็ไม่กล้าที่จะทำอะค่ะก็เงียบๆไปก่อนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ค่ะ
เราจะป้องกันตัวเองยังไงบ้างอะฮะพี่
ก็ไม่ค่อยออกไปไหนเก็บตัวอยู่ในบ้านอย่างเงี้ยค่ะอยู่ในบ้านไม่ออกไปไหนเลยอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
เขา
กลัวไหมฮะ
ถามว่ากลัวค่ะ แต่ว่าเราก็ต้องป้องกันตัวเอง
กลัว ป้องกัน
ทุกอย่างคือ
ด้านไหนบ้างอะพี่
ก็ใส่แมสหมั่นล้างมือบ่อยๆ
อืม
มีคนมาซื้อลอตเตอรี่สตุ้งสตางค์หนูก็ฉีดหนูก็จะมีอุปกรณ์ของหนู
อืม
คือแต่ละคนเราต้องป้องกันตัวเราเองอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มีเจลล้างมือก็อยู่หน้ารถไว้ล้างมือตลอด แล้วก็มีพวกน้ำไว้ล้างอะไรเงี้ย
อืม อืมครับ